ตำบลป่าแก่บ่อหิน เป็นหนึ่งในผืนดินอุทยานธรณีโลกสตูล สตูล UNESCO Global Geopark ซึ่งครอบคลุม 4 อำเภอของจังหวัดสตูล คืออำเภอทุ่งหว้า อำเภอมะนัง อำเภอละงู และอำเภอเมือง ผืนดินแห่งนี้เป็นบันทึกหลักฐานของโลกใต้ทะเลเมื่อ 500 ล้านปีก่อน ที่อุดมไปด้วยสิ่งมีชีวิตยุคเก่า เกิดเป็นแหล่งสร้างออกซิเจนให้กับโลกในช่วงเวลานั้น ต่อมามีการยกตัวของเปลือกโลก ก่อเกิดเป็นเทือกเขาและถ้ำ ซึ่งได้กลายเป็นบ้านหลังแรกของมนุษย์โบราณ ปัจจุบันผู้คนก็ยังดำรงชีวิตโดยใช้ประโยชน์จากทรัพยากรของแผ่นดินนี้อยู่ และก่อเกิดเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่มีเอกลักษณ์ อุทยานธรณีสตูลได้รับการประกาศให้เป็นอุทยานธรณีโลกโดยยูเนสโก เมื่อวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2562 เป็นแห่งที่ 5 ของเอเชีย และเป็นอุทยานธรณีโลกแห่งแรกของประเทศไทย ตำบลป่าแก่บ่อหิน เป็นพื้นที่ที่มีป่าไม้หนาแน่น โอบล้อมรอบตำบล และมีภูเขาล้อมรอบทั้ง 4 ด้าน โดยมีภูเขาควนดินแดงและควนทุ่งดินลุ่ม ทอดตัวตามแนวทิศเหนือจรดทิศใต้ ด้านทิศตะวันตก ทิศตะวันออก และทิศเหนือ มีเทือกเขาทอดตัวเป็นแนวยาวลงสู่ตอนกลาง ความสูงยอดเขาประมาณ 278 เมตร จากระดับน้ำทะเล พื้นที่ตอนกลางของตำบลเป็นพื้นที่ราบสูง ที่ราบลุ่ม และที่ราบเชิงเขา และยังพบว่ามีบ่อน้ำเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่ในซอกหินและมีน้ำตลอดปี ผืนดินแห่งนี้จึงมีชื่อว่า ป่าแก่บ่อหิน เดิมตำบลป่าแก่บ่อหินอยู่ในการปกครองของตำบลทุ่งหว้า และได้แยกการปกครองออกเป็นตำบลป่าแก่บ่อหิน เมื่อปีพุทธศักราช 2525 ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของอำเภอทุ่งหว้า และอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดสตูล ระยะทางจากจังหวัดสตูลประมาณ 90 กิโลเมตร แบ่งเขตการปกครองเป็น 7 หมู่บ้าน ผืนดินถิ่นนี้ไม่เพียงแค่โอบล้อมด้วยต้นไม้และป่าเขา แต่ยังโอบล้อมไปด้วยความรักและความสามัคคีด้วยสังคมพหุวัฒนธรรม ระหว่างพี่น้องไทยพุทธ พี่น้องมุสลิม โดยมีจำนวนประชากรทั้งสิ้น 4,458 คน ชาย 2,218 คน หญิงจำนวน 2,242 คน จากจำนวนครัวเรือนทั้งหมด 1,664 ครัวเรือน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการทำสวนยางพารา สวนปาล์มน้ำมัน สวนผลไม้ และการเลี้ยงสัตว์ องค์การบริหารส่วนตำบลป่าแก่บ่อหิน เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลขนาดกลาง บนพื้นที่การพัฒนากว่า 54,350 ไร่ หรือ 87.15 ตารางกิโลเมตร รายรับจริงปีงบประมาณ 2565 จำนวน 31,689,648 บาท 89 สตางค์ ด้วยงบประมาณที่ค่อนข้างจำกัด กลับไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับการขับเคลื่อนการพัฒนา เพื่อนำพาตำบลไปสู่ตำบลแห่งความร่มเย็น ตำบลแห่งความสุข ภายใต้การนำของผู้บริหารชุดปัจจุบันที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล นายชยาเทพ สินจรุนศักดิ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าแก่บ่อหิน และรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ที่มากด้วยประสบการณ์ทางด้านการเมืองอย่าง นายสมชาติแซ่หลี และนายอนันต์คำผอม และมีเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ที่เข้าใจบริบทพื้นที่อย่างนางถนอมพลเพชร คณะผู้บริหารทั้ง 4 คน ต่างมุ่งมั่นอย่างเต็มกำลังที่จะนำพาตำบลให้เป็นไปตามนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อสภาและต่อประชาชน ทางด้านฝ่ายนิติบัญญัติ มีนายจำรัสไกรเทพ เป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบล นางสาวสุชาดานาคเล็ก เป็นรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลอีกจำนวน 5 ท่าน ทำหน้าที่เป็นตัวแทนพี่น้อง นำปัญหาความต้องการในพื้นที่ เสนอต่อสภาและต่อผู้บริหาร เพื่อให้ปัญหาของพี่น้องประชาชน ได้รับการแก้ไขได้อย่างตรงจุด ในส่วนของข้าราชการฝ่ายประจำ มีนายอับดุลรอศักดิ์ รอเกต เป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลป่าแก่บ่อหิน และมีนางสาวโฉมยาสงเสือ เป็นรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล โดยแบ่งส่วนราชการออกเป็น 1 สำนัก 5 กอง ประกอบด้วยสำนักงานปลัด กองคลัง กองช่าง กองศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และกองสวัสดิการสังคม จากนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อสภา และภารกิจที่ต้องดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของกฎหมาย รวมถึงภารกิจการพัฒนาที่ต้องเชื่อมโยงกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ยุทธศาสตร์จังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบลป่าแก่บ่อหิน จึงได้กำหนดจุดยืนทางยุทธศาสตร์ไว้ว่า โครงสร้างพื้นฐานครบครัน มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี บริหารภายใต้ธรรมาภิบาล สู่องค์กรบริการประชาชน โดยได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาตำบลในด้านต่างๆ 7 ด้านดังนี้ 1. ยุทธศาสตร์ด้านโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัย 2. ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านเศรษฐกิจที่ยั่งยืน 3. ยุทธศาสตร์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ สังคม และเมืองสงบสุข 4. ยุทธศาสตร์การบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี 5. ยุทธศาสตร์การส่งเสริมและการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน 6. ยุทธศาสตร์ด้านการศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม และการกีฬา 7. ยุทธศาสตร์การพัฒนาสุขภาพที่ดีชีวีมีสุข จากยุทธศาสตร์การพัฒนาที่ครอบคลุม จากการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย และภาคประชาชนในตำบล ส่งผลให้เกิดศูนย์เรียนรู้ชุมชนและแหล่งท่องเที่ยวในตำบลดังนี้ แหล่งท่องเที่ยวคาเฟ่ในสวนส้ม ร้านแล้วแต่ปุ๊ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน การท่องเที่ยวถ้ำวังกลาง ศูนย์เรียนรู้ชุมชนการเลี้ยงผึ้งชันโรง ผึ้งไร้หนามบ้านเกษม กลุ่มเลี้ยงปลาในกระชังบ้านวังนาหมู่ที่ 6 กลุ่มวิสาหกิจชุมชนจักสานยางพาราหมู่ที่ 2 โคกหนองนาโมเดลสวนลุงเลิศ ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบล แหล่งเรียนรู้งานศิลป์ประเภทกริชนายเกียรติยุทธคมขำ จากการทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจของผู้บริหาร สมาชิกสภาและพนักงาน ส่งผลให้องค์การบริหารส่วนตำบลป่าแก่บ่อหิน ได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจในการบริหารงาน ประจำปี 2565 ดังนี้ รางวัลพัฒนาการดีเด่น การประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปี 2565 จังหวัดสตูล ลำดับที่ 1 รางวัลผลการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น ประจำปี 2565 จังหวัดสตูล ลำดับที่ 4 ก้าวต่อไปขององค์การบริหารส่วนตำบลป่าแก่บ่อหิน 1. พัฒนาถ้ำวังกลางให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรณีวิทยาและการผจญภัย โดยใช้จุดเด่นความเป็นอุทยานธรณีโลกเป็นตัวขับเคลื่อน ภายใต้คอนเซปต์วังกลางวันเดอร์แลนด์ 2. พัฒนาฟอสซิลเขาโต๊ะสามยอดและศาลโต๊ะสามยอด เป็นแหล่งท่องเที่ยวอุทยานธรณีโลก เพื่อการเรียนรู้ ฟอสซิลเขาโต๊ะสามยอด คือฟอสซิลของนอติลอยด์อายุ100 ล้านปี ซากฟอสซิลนอติลอยด์ที่เขาโต๊ะสามยอด จะเห็นช่องน้ำในร่างกายชัดเจน นอกจากนี้ยังมีซากพลับพลึงทะเลและฟอสซิลสิ่งมีชีวิตร่วมสมัยอีกหลายชนิดด้วย